คือคิดถึงตอนเด็กเลยเว้ย มีแชมป์เอเชียมาด้วยทุกคน รถเนี่ยมันจะมีการ์ตูนอยู่ สอง เรื่อง แยนโยคุโระรถแดดยุคของ Let's Go เล่นมาตั้งแต่ตอนอายุเท่าไหร่อะรถของแชมป์เอเชียคือคันไหน
อันนี้เป็น Thunder Shot
เป็นสาย Tamiya และเป็นสายรถก้าง class A class B class C
โอ้
ああ、そうです。
โอ้
まあ、どれぐらいやってますか？
สนามนี่ค่อนข้างจะวิบากนะฮะ สลับสับเปลี่ยนกันเร็วมากครับ
ติด ใครจัดเบอร์เดี๋ยวมาคุยติดตามคุณอยู่นะ
โอ้ขอบคุณครับ เอาล่ะ มาดูกัน
วัดละเอียดกว่านี้
โอ้โอ้โอ้ทุกอย่างดูแบบจริงจังและขมักเขม้นมาก ต้องทำกันเป็นทีมนะ อายุเท่าไหร่ครับเก้าขวบเก้าขวบ
ขอบอกกันว่าเด็กๆเนี่ยเราไม่มีโอกาสได้เล่นครับ ก็จะไปยืนดูตามข้างๆรางเห็นเขาเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ยเป็นรถ standard
แต่ก่อนเป็นความทรงจำของเด็กยุคเก้าสิบ
Final go to Japan เพื่อหาตัวแทนประเทศไทย
มันมีไหมแข่งแบบไม้ฮอกกี้ เดี๋ยวนะ Tamiya ไม้ฮอกกี้นะ
ใช่ อินโดนีเซียมีเล่นอยู่ครับ
ไม่เคยเห็นเลย การมาครั้งนี้คือผมเพิ่งรู้ว่าใกล้ๆบ้านผมมีราง Tamiya แล้วก็มีสนาม อาร์ ซี ครับ อันนี้คือร้าน อาร์ ซี Addict ซึ่งอยู่ถนนเลียบด่วนเนี่ยก็คือเข้าซอยมานิดนึง ก็จะเจอนี่ครับ อาร์ ซี Addict ทุกคน อันนี้เป็นสนามแข่งรถนะครับ บังคับวิทยุเห็นไหมฮะ แล้ววันนี้เว้ย วันนี้มีงานทัวร์นาเมนต์ครับทุกคนที่เรียกว่าเป็นงานแข่งขันรถ Tamiya ครับ ซึ่งเป็นงานทัวร์นาเมนต์รวบรวมคนที่ชื่นชอบในรถ Tamiya สำหรับทัวร์นาเมนต์นะสมัครนะครับเพื่อได้ลงแข่งขันตอนนี้เหลือเวลาประมาณน่าจะอยู่ราวๆเจ็ดนาทีหรือห้านาทีนี่แหละก็จะปิดการรับสมัครแล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศนะครับสำหรับข้างในว่าเป็นยังไงคือคิดถึงตอนเด็กเลยเว้ย คือสมัยเด็กๆเนี่ยเราโดดเรียนกันมาเล่น Tamiya นะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยคือ Tamiya โคตรจริงจังเลยผมบอกเลยนะครับอันนี้เป็นสนามที่เรียกว่าเป็น อาร์ ซี แต่ตอนนี้ถนนเปียกไปหมดเลยฮะเพราะว่ามีฝนตกลงมานะทุกคนทำให้ อาร์ ซี ตอนนี้ยังไม่ได้มีใครเอารถลงมาเล่นนะผมเลยไม่ได้เก็บภาพมานะครับแล้วก็บริเวณนี้ทั้งหมดจะเป็นร้านเนี่ยที่ทุกคนเห็นนะครับอันนี้เป็นร้านเกี่ยวกับรถ อาร์ ซี ทั้งนั้นเลยครับเป็นรถบังคับวิทยุทั้งหมดนะครับไปสมัครได้ที่ด้านในเนี่ยนะฮะ Hobby Bar นะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับน้องที่อยู่ด้านในเรามารู้จักกับคุณหนุ่มนะครับคุณหนุ่มก็คือเขาเรียกว่าคนจัดการแข่งขัน
สวัสดีครับ
Tamiya
ชื่อร้านชื่อ Hobby Bar Tamiya Mini Four Wheel ครับผม
มีการจัดแข่งแบบไหนยังไงบ้างครับ
วันนี้เรามีจัดแข่งทั้งหมด สอง รุ่นด้วยกันนะครับผมก็จะมีในส่วนของรุ่น
ครับ
Stock ถ้าชื่อเป็นทางการรุ่น Stock แต่ว่าที่เรารู้นั่นคือ B-Max นะครับผม
อ๋อ B-Max
อ่าใช่แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็คือ
อ๋ออ๋ออ๋อ
Open Class นะครับผมหรือที่เราเข้าใจกันก็คือ
อ๋อ
Japan Cup นั่นเองครับผม
รถนี่ก็คือฟรีสไตล์สามารถเลือกมาแข่งกันได้เลย
ถ้าในรุ่นของ Open Class นี่คือใช่ฟรีสไตล์แต่ว่าก็จะมีกรอบของ
อืม
Tamiya เขาควบคุมอยู่เรื่องความกว้างความยาวความสูงของรถนะครับผมส่วนถ้าเป็น
อ่า อ๋อ
B-Max เนี่ยก็คือจะมีกรอบเยอะกว่า จากที่เราเคยเล่นเราเคยเล่น
อืม
standard เนาะมันก็จะมีบางส่วนเพิ่มขึ้นมาแต่ว่าปรับล็อกในส่วนของมอเตอร์อ่ามอเตอร์ก็คือได้แรงขึ้นใส่ได้เท่า
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
J ได้เลยใช่ครับ
อ๋อครับผมอยากรู้มากเลยรถเนี่ยมันจะมีการ์ตูนอยู่สองเรื่องถูกไหมฮะก็คือแยนโยคุโระรถแดช
อ่ารุ่นรุ่นเก่าครับใช่
อ่ารุ่นเก่าแล้วก็มายุคของ Let's Go
เล่นโกใช่ครับใช่ใช่ใช่
ถูกไหมฮะ อยากถามว่าคนที่ใช้แข่งเนี่ยก็คือสามารถเลือกรถมาลงแบบไหนก็ได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
จากการ์ตูนทั้งสองเรื่อง
ใช่อยู่ที่ความความชอบของผู้เล่นเลยใช่ครับเพราะว่า
เออ
B B Max เนี่ยเขาปลดล็อกเรื่องของ body ที่อยู่ข้างบน
อ๋ออ๋อ
สามารถที่จะเอาเอามอเตอร์หลังมาใส่มอเตอร์หน้าได้ถ้าเกิดมันมันติดในสองมอเตอร์เขาก็เว้าหลบอนุโลมตรงนี้ให้ได้
อ๋อ อ๋อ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 
ใช่ครับแต่พอการแข่งขันจริงๆเนี่ยก็บางครั้ง
เออน่าสนุก
body มันการ์ตูนก็สวยแต่ว่าบางครั้งมันก็ไม่ค่อยเอื้อกับการแข่งเท่าไหร่
ก็คือเมื่อกี้เห็นมีคนทั้งใส่ body ทั้งไม่ใส่ body เนาะ
ใช่ครับผมตอนนี้ก็ซ้อมก่อนที่จะแข่งแล้วเพราะเดี๋ยวเรามีแข่งอีกสิบ สิบนาทีนี้
วันนี้ได้ข่าวว่ามีแชมป์มาด้วยไหมครับ
ใช่ครับวันนี้มีแชมป์เอเชียที่แข่งล่าสุดอินเดีย Challenge
มีแชมป์เอเชียมาด้วยทุกคนวันนี้เราต้องได้คุยนะวันนี้มาทั้งทีนะครับน่าเสียดาย
มีส่วนของแชมป์เอเชียที่เป็นรุ่น Japan Cup Open Class เนาะแล้วก็รองแชมป์ของรุ่น
อ๋ออ๋อ
B-Max ด้วยสต็อกครับผม
อ๋อเป็นรองแชมป์ของรุ่น B-Max แสดงว่ารถต้องเจ๋งมากๆอยากดูรถของเขาแล้วล่ะ
ใช่
<laughs> เรามารู้จักกับแชมป์เอเชียนะครับ
ชื่อพีทครับ อยู่ทีม Black Junior ครับ
อ๋อคุณพี่วันนี้มาแข่งขันเหมือนกันนะครับแรงบันดาลใจอะไรที่ทำให้เรามานั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็มานั่งเล่น Tamiya แบบนี้ฮะ
มันเป็นความฝันวัยเด็กดีกว่า เด็กๆ ไม่มีเงินเนาะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ใช่ปะแล้วก็อยากเล่นอะไรเงี้ยแต่เด็กๆมันเล่นได้เต็มที่ไม่เท่านี้
อ๋อครับ ครับ ครับ
อ่าพอโตมามันก็แบบทำงานมีเงินแล้วอะไรเงี้ยก็เล่นได้เต็มที่มากกว่าเดิม
อ๋อ ครับ เล่นมาตั้งแต่ตอนอายุเท่าไหร่ครับ
สิบเอ็ดแล้วก็หยุดไปช่วงมัธยมอะไรเงี้ย
อ๋อช่วงมัธยมใช่ไหมฮะตั้งแต่ตอนประถมเลยป่ะฮะ
ใช่ ปห้า
ปห้า
อ่าปห้า
ตอนนั้นไปเล่นกับเพื่อนไหม
ตอนนั้นไปเล่นคนเดียวด้วย
ไปเล่นคนเดียวด้วย
ไปเล่นคนเดียว
แล้วก็คือสนามสมัยก่อนจะเป็นสนามแบบเล็กๆใช่ไม่เล็กเท่าไหร่ใช่ไหมฮะ
มันก็ไม่เล็กนะมันมันก็แต่ไม่ใหญ่ขนาดนี้ สมัยนี้ใหญ่กว่า
เออ สมัยนี้ใหญ่กว่าใช่ไหมฮะสมัยก่อนเวลาเราไปเล่นเนี่ยเราจะนั่งกับพื้นถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เรานั่งกับพื้นไม่เหมือนสมัยนี้นะแบบ
ไม่เหมือนสมัยนี้ สมัยก่อนจะเป็นแค่เต็มที่เลยถ้าร้านที่แบบวางรางเงี้ย
อืม
จะมีแค่แบบตัวญี่ปุ่นตัวหนึ่งนั่งกับพื้น
อืม เออแต่ก่อนเราได้
แค่นั้นเลย
feel นะแล้วเพื่อนๆเราก็จะไปเชียร์กันสมัยก่อน
ใช่ แต่สมัยก่อนที่ผมเล่นเด็กรุ่นรุ่นเดียวกันน่ะ
อืม ครับ
มีไม่ค่อยเยอะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
มันจะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบผู้ใหญ่ที่โตมาสมัยหนึ่ง
เพราะว่าราคาแต่ก่อนก็ไม่ถูกใช่ไหมฮะไม่ถูก
ไม่ถูก สมัยก่อนคันหนึ่งถ้าถ้าตามกำลังเด็กซื้อก็สามพันก็แพงแล้วนะ
อืม โอ้โห
ใช่ปะ
แพงแพงใช่
สามแพงสามพันก็แพงแล้ว
แล้วชุดแต่งต่างๆก็น้อยกว่าปัจจุบันนะฮะปัจจุบันเยอะมาก
ใช่ครับเมื่อก่อนมันไม่มีพวกคาร์บอน เมื่อก่อนมีแต่
อืม
เอฟ อาร์ พี อ่าทุนทรัพย์มันก็ใช้ในการทำรถมันก็ถูกหน่อย
อ๋อ ถูกหน่อยใช่ไหมครับเนื่องจากเป็นแชมป์เอเชียนะเราต้องอยากดูรถกันแน่นอนครับรถของแชมป์เอเชียคือคันไหนครับเนี่ย
ใช่ คันนี้ครับ
คันนี้ทุกคนที่ได้แชมป์มา
ใช่ครับ คันนี้คือคันที่ได้แชมป์มา
โอ้ยอย่างสวยเลยอ่ะขออนุญาตนะครับโอ้โหทุกคนดูอันนี้ขออนุญาตนะอันนี้เป็นรุ่นของอะไรฮะอันนี้
เอ็ม เอส Pro ครับ
เอ็น เอส Pro
เป็น เอ็ม เอส โช้คครับ
เอ็ม เอส Choke นะฮะ
ใช่รถมันจะมีโช้ค
อันนี้ในการ์ตูนนี่คือใครใช้ครับ
ไม่มีนะ
ไม่มีหรอ
ใช่ มันเป็นรถ product ใหม่ที่เพิ่งออกมาเมื่อเอ่อ
อ๋ออ๋อ
ออกมาเมื่อสิบ สิบกว่าปีที่แล้ว
เป็นรถ product ใหม่
ใช่
อันนี้ไม่อยู่ในการ์ตูนใช่ไหมฮะ
ไม่ไม่อยู่ครับ ไม่อยู่ โครงมันจะอยู่ตรงกลาง
โอ้ ครับผม
คือตรงกลาง มอเตอร์มันจะอยู่ตรงกลางรุ่นเนี้ย
มอเตอร์อยู่กลางนะครับ
ใช่มอเตอร์มันจะอยู่ตรงนี้
โอ้โห
รุ่นอื่นรุ่นรุ่นปกติมันจะเป็นขับหน้าขับหลังอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อันนี้มันอยู่ตรงกลาง
โอ้
มันทำความเร็วได้เยอะ
อันนี้คือกล่องมันเป็นยังไงอะครับคือมันจะมีตัวการ์ตูนอะไรไหม
ไม่มีเลยตัวนี้มันจะมีแค่รูปหน้ากล่องอย่างเดียวมีรูปรถอย่างเดียว
ไม่มีตัวการ์ตูน
ชื่อชื่อรถมันเอ่อที่ที่ผมซื้อคันแรกนะรู้สึกจะเป็น
อ๋อ ครับ
Avente Azule มั้ง
อ๋อครับครับ
body แข็งแข็งมันจะเป็นสีฟ้าของมัน
อันนี้เรียกว่าเป็นเป็นตัวพิเศษที่ไม่มีในการ์ตูนถูกไหมฮะอืม
ไม่มีครับมันมันก็ไม่ถึงกับ limited แต่ว่าในการ์ตูนไม่มีผลิตดีกว่า
ครับ รุ่นนี้อยากรู้ว่าคนนิยมใช้กันเยอะไหมเวลาแข่ง
โหตอนนี้น่าจะทั่วประเทศ
ทั่วประเทศใช่ไหมฮะ
ใช่ น่าจะหลายๆประเทศใช้
อันนี้เป็น อืม
ใช้แต่ เอ็ม เอส อะซะเยอะ
อ๋อ
มันก็จะมีไทแตกต่างอะไรเงี้ยที่เป็นขับหน้าออกมาใหม่แต่ว่า
ครับ ขับหน้าออกมาใหม่ใช่ไหมฮะ
เป็นที่นิยมค่อนข้างน้อยไม่ไม่ได้มากมายขนาดนั้น
อ๋อ แล้วอันนี้คือเป็นแบบแบบเดียวกันหมดเลยไหมครับ
ใช่ครับเป็น เอ็ม เอส ทั้งหมดเลยแต่ว่าก็จะแต่งคนละแบบ
เอ็ม เอสทั้งหมด
มันก็จะมีมันจะมีคู่แฝดเขา
อืม ครับ
คันนี้แต่ว่า body คนละคนละคนละรุ่น
ครับ อ๋อ
อ่ามันจะเป็นมันจะเป็นรถไทยเดียวกัน
ใช้เดียวกัน
ใช่แต่สีสีเดียวกัน
ครับ คือเป็น Tamiya ที่ไม่อิงกับการ์ตูนถูกไหมฮะ
ไม่ไม่อินเลย
ไม่อิงเลย
ใช่ไม่เลย
อ๋อ
ในในการ์ตูนจะไม่มีโครงชนิดนี้
ครับผม
ถ้าเป็นการ์ตูนรุ่นใหม่ๆยุคนี้จะเป็นขับกลางเหมือนกันแต่เป็น เอ็ม เอ
เอ็ม เอ
ใช่โครงมันจะไม่แยกชิ้นโครงมันแยกชิ้นอย่างเงี้ยไม่ได้เขาจะมาเป็นชิ้นเดียวเป็นกระดาน
ครับครับ ครับ อ๋อ
ไม่เหมือนกัน
อันนี้โครงแยกได้
ใช่อันนี้โครงแยกได้หัวท้ายกลางได้หมดเลย
โอ้แบบ custom ได้มากยิ่งขึ้นปรับแต่งได้สนุกขึ้น
ใช่ครับ ใช่ใช่ในการแข่งขันทุกวันนี้ เอ็ม เอส มันทำผลงานได้เยอะมาก
ครับแล้วมีไหมคนที่เอาแบบจากในการ์ตูนมาแข่งมีไหม
มีนะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วมันไปไม่ถึงฝัน
<laughs>
เราเรียกว่าอย่างนี้มันไปไม่ถึงฝันถามว่ามันวิ่งได้มันวิ่งได้แหละแต่
เออเออ โอ้
มันไม่สุด
ไม่สุดนะฮะเนื่องจากเนื่องจากติดติดเงื่อนไขที่ว่ามามัน
ใช่มันไปได้ไม่สุด
custom ได้น้อย
ใช่ด้วย option ด้วย
option ต่างๆนะ
อ่าคือถ้าแต่งให้เหมือนการ์ตูน option มันก็จะไม่เป็นแบบนี้
โอ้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 นี่ผม
เออพวกนั้นพวกนั้นเขาจะเป็นสไตล์แบบเรโทรอะไรเงี้ย
สไตล์เรโทรนะก็คือต้องใจรักด้วย
ใช่ ใช่อันนั้นจะได้สวย
นะครับผม แข่งสวยงามใช่ไหมฮะมีไหมคือการการแข่งขันความสวยงามของรถเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วแต่ก่อนยังมีใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ ไม่มีทุกวันนี้ไม่มีทุกวันนี้ ใช่เมื่อก่อนยังมีเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้วเดี๋ยวนี้จะมีแต่ซิ่งอย่างเดียวเลย
อืม ซิ่งอย่างเดียว
ใช่
การแข่งขันต่างๆเนี่ยมีกี่ประเภทฮะพอบอกได้ไหม
ในปัจจุบันตอนนี้มันจะมีเอาที่เล่นเป็นรุ่นหลักเนี่ยก็จะมีอยู่สองรุ่น
สองรุ่น
ใช่ก็คือจะเป็น stock class กับ open class รุ่นนี้ที่เล่นอ่ะเป็น
อ๋อ
open class ในเชิงสากลที่เขาเรียกกันนะปัจจุบันแต่ถ้าเป็นชื่อที่แบบฟังติดหูเลยก็คือ Japan Cup กับอีกรุ่นหนึ่งก็คือเป็น
ครับ อ๋อ ผม
B-Max
B-Max
อ่ะ
ต่างกันยังไง
B-Max เนี่ยก็จะเป็นรถ ประมาณเนี้ย
B-Max นะฮะ
ใช่มันจะเป็นรถเดิมๆไม่ไม่ไม่ได้ตัดอะไรตัดอะไรไม่ได้
เฮ้ย เออ อ๋ออ๋อตัดอะไรไม่ได้เลย
ใช่ก็คือกันชนมาแบบไหนใส่อย่างนั้นเลย
อ๋ออ๋ออ๋ออันนี้อิงเหมือนเหมือนการ์ตูนเลยอ่ะอันนี้แบบ
B-Max ใช่ใช่
อ๋อ B-Max นะฮะ
ใช่ครับก็
B-Max คืออิงจากการ์ตูนถูกไหมฮะ
มันจะไม่จ๋าขนาดนั้น
ไม่จ๋าใช่ไหมฮะ
อ่าแต่ว่า body มันจะเป็น body แข็งไง
อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วก็ต้องล็อกที่ตูดไม่มีชุดตบ
อันนี้รุ่นรุ่นอะไรครับอันนี้ body มัน
อันนี้เป็น Thunder Shot
Thunder Shot
เอ อาร์
อันนี้อยู่ในการ์ตูนไหมฮะ
ตัวนี้ในการ์ตูนไม่มีนะ
ไม่มีเหมือนกัน
ใช่แต่ว่าก็เป็นที่นิยมในสมัยนี้
โอ้โอ้ โอ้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 
มันเป็นรถขับหลัง
รถขับหลังด้วยโอ้
อ่าสมัยนี้มันจะมีขับหลังขับหน้า
ครับ
มันต่างกันตรงที่ พวกเนี้ยมันใส่ชุดตบแบบเนี้ยไม่ได้
อ๋อครับผม
แล้วก็ทำโช้คไม่ได้
ทำโชคไม่ได้ด้วย
ใช่
เออ
กันชนก็ตัดแต่งไม่ได้
ครับ
พวกนี้มันยังเป็นกันชนแบบเป็นสปริงมั่ง
ครับ
ชุดกันชนยกได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โอ้
มันเป็นอย่างนั้น
มันมีความแตกต่างกับรถรถก้างที่แบบเอาแต่ความเร็วยังไง
โหต่างกว่ากันมาก
ต่างกันเยอะเลยนะ
ใช่ครับ ด้วยด้วยมอเตอร์ที่ใช้ก็ต่างกันมากแล้ว
ครับ
ไม่ไม่เหมือนกัน
คือ Tamiya จะเห็นเขาว่ามีเสน่ห์ตรงที่ว่ารางจะเป็นแบบวิบาก
มีโดด
มีโดดมีขรุขระมี
อ่าอ่าใช่ใช่ถ้าถ้าเปรียบเทียบกับรถใหญ่ก็
โอ้
แรลลี่แล้วกัน
โอ้แรลลี่นะ
อ่าใช่เป็นแรลลี่แต่ว่าอันนี้มันไม่มีทราย
โหยนับว่าเป็นอะไรที่สุดสุดเลยฮะแล้วอันนี้เป็นแชมป์เอเชียด้วยนะโอ้โหแล้วนี่คือรถที่ของจริงเลยนะครับที่ใช้ใช้ในการแข่งด้วย
ครับ ใช่ครับ อ่าอันนี้อันนี้คือใช้ในการแข่งล่าสุด
อืม ครับผม
ที่ได้แชมป์มา
ที่ได้แชมป์มา
ส่วนอันนี้จะเป็นเวอร์ชันใหม่ที่จะใช้แข่งในงานต่อไป
ต้องมาลุ้นกันด้วยว่าแชมป์เอเชียจะคงรักษามาตรฐานนะฮะในการแข่งได้หรือหรือเปล่านะครับ ก็ยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ครับ
ผมต้อม Power Ranger ครับ
คุณต้อม Power Ranger นะครับ
ใช่ครับ
เล่น Tamiya มาตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับคุณต้อม
ผมเล่นมาสองช่วงครับปสาม
ปสาม
ปสามแล้วก็ตอนนั้นยังขอเงินคุณพ่อคุณแม่อยู่นะครับ
โอ้ โอ้โอ้
ก็เอาเงินค่าขนมนี่แหละไปซื้อรถมาเล่นกันนะครับ
โอ้
เล่นก็ช่วงหนึ่งเล่นถึงปหกมันมียุคยุคหนึ่งเปลี่ยนแปลงแล้วมันพัฒนารถมาเป็นสาย
โอ้
Tamiya และเป็นสายรถก้าง
รถก้างนี่คือเน้นเร็วมาก
เล่นเร็วใช่
เออเน้นเร็วมาก
ผมจะออกแตกไปทางสายนั้น
อ๋อใช่ใช่
อ่าซึ่ง accessory หรืออะไรของเขาเนี่ยมันพัฒนามาเพื่อไม่ให้รถแบบนั้น
อ๋อ ครับ
ก็เลยเลิก
อ๋อเลิกไป
ก็เลยเลิกใช่ ก็กลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งก็คือตอนทำงานแล้วหาเงินได้แล้ว
ครับผม อ่า
ตอนนี้น่าจะแปดปีละ
แปดปี
เล่นมาได้แปดกลับมาเล่นได้แปดปีละ ก็ทำงานเล่นได้ก็เอามาเล่นหมด
นั่นนั่นหมายความว่าตั้งแต่เด็กมาปุ๊บหยุดไปช่วงหนึ่งถูกไหมฮะ
อยู่ไปช่วงหนึ่งเลยครับ
โอ้เนื่องจากตอนนั้นเล่นรถก้าง
ช่วง เลิกจ้างใช่
เออแล้วพอพอมาปรับเปลี่ยนเป็น
เลิกจ่าย
Tamiya
ใช่ ก็ปูใหม่ทุกอย่างเลยเพราะกติกาเขาไม่เหมือนกัน
ก็ โอ้ อ่ากติกาเปลี่ยนไป
แตกต่างกันสิ้นเชิง อันนั้นเน้นความเร็ว
ครับ
เขาก็มีกติกาของเขาเหมือนกันก็คือมีรุ่นของเขามี class A class B class C
อ่า อืม ครับ
ของ Tamiya ก็จะมีรุ่นเหมือนกัน มีแบบเป็น
โอ้
class class เหมือนกัน
ครับ
การเล่นก็ท้าทายอีกแบบหนึ่งแต่นั้นคือความเร็วอย่างเดียวรถก้างความเน้นความเร็ว
ฮะ ครับ โอ้
อันนี้ก็คือทั้งเร็วทั้งกระโดด
ฮะ
มันถามว่า เราเห็นรถแรงๆแล้วโดดไกลๆแล้วมันโดดอยู่แล้วมันโดดแล้วลงพื้นไปต่อได้แล้วมันแรงมากนะก็เออมันก็เป็นอีกเสน่ห์หนึ่ง
ฮะ โอ้ แต่ว่าแต่ว่าถ้าเป็นรถก้างนี่คือสนามจะเรียบหมดเลย
ทางเรียบอย่างเดียวครับเน้นทางเรียบ
โอ้ใช่ไหมฮะ
เน้นทางเรียบใช่
โอ้ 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 เอ้าย้อนย้อน โอ้ เมื่อกี้เสียดายมากนะครับ เมื่อกี้รถเร็ว
ちょっと残念でしたね。
ああ、そうです。
โอ้
อืมใช่เสียดายนะครับเร็วมากเลยนะครับ
เร็วมากแต่ว่าหลุดรางเกิดจากอะไรครับ เออ
な、何が原因だと思いますか？
早すぎる。เร็วมากมากเลย
เร็วเร็วไปเปลี่ยนทางเยอะ
เร็วไป
เร็วไป
ไป
โอ้ แก้ยังไงบ้างอะฮะ
どういうふうに調整しますか？
ก็落とすね。
โอ้
drop ฐาน drop ฐาน
ปรับฐานใหม่
ปรับฐานใหม่
อ๋อ คือฐานเป็นชนิดที่ว่าสามารถ drop ได้อะไรได้เร็วอย่างเดียวไม่ได้นะ
drop ได้
หลุดรางเล่นมานานหรือยังครับ
まあどれぐらいやってますか？
สามปีนะครับ
สามปี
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 มีแรงบันดาลใจอะไรหรือชอบตรงไหนจุดไหนของ Tamiya เนี่ย
まあタミヤのこれをミニ四駆やってて何が一番楽しいですか？
チームワークですね。チームワーク、ทีมワーク。
มีมีทีมเวิร์กเล่นเป็นทีมอ่ะมันจะสนุก
อ๋อ เรามาดูกันว่าเขาแข่งยังไงแบบไหนกันนะ ก็คือเผื่อใครไม่รู้นะ นี่นะฮะ เขาจะวางอย่างนี้นะครับ อ่า ดูการแข่งขัน ยังไม่มีใครหลุด คือถ้าหลุดปุ๊บนี่น็อกเอาท์เลยครับ ออกจากสนามไปเลยนะฮะ อ่าหลุดหนึ่งแล้วนะครับ ยังไปต่อได้สอง เพื่อนๆจะเห็นว่าสนามนี่ค่อนข้างจะวิบากนะฮะ ก็คือมีขึ้นมีลงมีเหินเนินนะฮะ มีทางโค้งมี มีแบบยึกยักยึกยักเนี่ยทุกคนเห็นปะเป็นสนามแบบวิบากมากๆ แล้วก็เป็นการแข่งขัน Tamiya นะครับ ที่ไม่ได้เน้นแต่เร็วอย่างเดียวนะฮะทุกคน เนื่องจากถ้าเร็วเกินไปเหินครับ ทุกคน เออ คือเป็นสนามแข่งที่ต้องบอกว่ามีมุมสูงด้วยนะทุกคนเห็นไหม คือเป็นสนามแข่งที่แบบครบเครื่อง ครบวงจรมากสำหรับคนดูนะเนี่ยสามารถมาดูมุมสูงได้ด้วยนะครับเนี่ย เนี่ยผมขึ้นบันไดมานะ และอันนี้เป็น อาร์ ซี นะครับรถบังคับนะครับ และอันนี้ เป็นจุดที่ขึ้นมาบริเวณด้านบนนะครับ เนี่ยฮะ อันนี้เป็นรางค่อนข้างใหญ่เลยอะเนื่องจากตอนนี้กำลังแข่งขันกันอยู่นะทุกคนเราจะเข้าไปสัมภาษณ์เนี่ยอาจจะไปรบกวนสมาธิของนักแข่งขันนะครับสำหรับ Tamiya เดี๋ยวผมรอให้แข่งอะไรกันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันนะครับ สัมภาษณ์กันต่อ โหแบบ คือจริงจังมากทุกคนนะฮะ แต่ดูสนุกนะ ผมดูแล้วโคตรสนุกเลยอะ แทบอยากลงแข่งด้วยเลยนะครับนี่ฮะ ภาพบรรยากาศเดินวนดูรอบๆนะทุกคน <laughs> นี่ฮะ นี่ฮะอันนี้มุมสูงนะครับ Tamiya เอาว่านี่คือสนามที่ผมต้องบอกว่า เป็นสนามที่ไม่ได้อยู่ในห้างนะทุกคนเวลาแข่งชิงแชมป์ประเทศหรือแข่งชิงแชมป์ระดับเอเชียหรือระดับโลกเนี่ยต้องไปแข่งกันที่ห้างตรงนี้นะฮะเป็นจุดที่เป็นทัวร์นาเมนต์นะฮะสำหรับการแข่งขันก็จะเป็นนักแข่งเท่านั้นนะฮะที่จะรู้ว่ามีการจัดแข่งวันไหนนะทุกคน นี่ก็จะมีกรรมการนะครับอยู่ตรง กลาง เนี่ยมีสนามลาดเอียงแบบนี้ทุกคน เนี่ยฮะ คือ คือคนที่เร็วก็ไม่ใช่ว่าจะ ไม่ใช่ว่าจะชนะนะ บางทีเร็วแล้วหลุดรางนะครับทุกคน เออ น่ะหลุดไปแล้วครับหนึ่งคัน หลุดไปแล้วเรียบร้อยนะครับ อันนี้หลุดไปแล้วอีกคันหนึ่ง เหลือคันเดียวแล้วครับ นี่ฮะ นี่ โอ้คันนี้มั่นคงมากครับ แข่งจนจบ โพเดียมนะ อันนี้ใครได้ขึ้นโพเดียมนี่เป็นเกียรติมากสำหรับ Tamiya นะ เล่นเนี่ยแป๊บเดียวนะไม่นานก็คือไฟเนี่ยหมุนประมาณสามรอบ อืม หมุนประมาณสามรอบ เนี่ยแล้วทุกคนแบบ สลับสับเปลี่ยนกันเร็วมากครับ พอวิ่งเสร็จปุ๊บก็มา set up รถกันใหม่นะครับ แล้วก็ไปวิ่งแข่ง แล้วก็ต้องจดนะ เนี่ย มีการจดมีอะไรกันนะครับ ใส่มอต้งมอเตอร์กันนะครับ
ถ้ามันรถมันไม่หลุดแล้วมันลื่นก็คือ
กำลังประกอบกันอยู่
รอบติด
<laughs> สวัสดีครับผม โอ้ขอบคุณครับ
ก็ไปดิสองคันก็ไปดิ
สองคัน
ไอ้หวัดดีคิว เฮ้ยใครจัดเบอร์วะ
อ่ะดูหน่อยนะครับ
เดี๋ยวรอบต่อไปนี่พี่ชายมาบอกเบอร์ผมด้วยนะว่ารอบติดจุดไปยังไงบอกผมได้นะระหว่าง
เอาล่ะ มาดูกัน
รอบสิบเจ็ดครับเตรียมตัวครับรอบสิบเจ็ด
คันแดงคันแดง หุย หลุด โอ้โห หลุด
รอบสุดท้าย
ฮะ ได้ที่หนึ่ง โอเคครับ อันนี้คืออะไรครับ
วัดเป็นกล่องวัดความกว้างของรถครับผม
อ๋อกล่องวัดความกว้าง
ใช่
ก็คือมีกำหนด
เรื่องความกว้างเครื่องลอดกล่องไม่ได้
อ๋อก็คือ
ไม่ได้เครื่องไม่ได้
รุ่น วี แม็ก ใช่ไหม
ใช่ครับจริงๆวัดกว้างวัดลง แต่รอบนี้เขาจะวัดละเอียดกว่านี้
โอ้โอ้โอ้โอเคมีการลอดรถ โอ้โอ้คนที่มาลอดนี่ชนะ
ใช่ครับผู้ชนะจะได้รอดแล้วรอบนี้เขาก็จะตรวจเข้มขึ้น
อ๋อครับผม และนี่คือเป็นตารางการแข่ง
ใช่ครับเป็น
เป็นเป็นเป็นเบอร์เป็นรอบๆทุกอย่างดูแบบจริงจังและขมักเขม้นมากเออเอาจริงๆนะ โอ้โหไม่มีใครหลุดเลยอ่ะ เฮ้ยโอ้โหเซตกันโคตรดีทุกคนครับ วันนี้นะฮะมีครอบครัวมานะครับแข่ง Tamiya ด้วยแล้วเมื่อกี้นะครับน้องลงแข่งแล้วก็ชนะนะคันนี้เลยนะครับผมขอโชว์นิดนึง อันนี้คือเป็นรถที่คุณพ่อเป็นคนแต่งนะครับใช่ไหมฮะก็คือส่วนใหญ่มาก็ต้องทำกันเป็นทีมนะเมื่อกี้วิ่งชนะอายุเท่าไหร่ครับ
เก้าขวบ
เก้าขวบมีความสนใจใน Tamiya ไหมฮะ
ประกอบได้ครับ
ประกอบได้
ประกอบได้
โอ้อันนี้คือ
เล่นได้เซตได้
อันนี้คือเป็นคุณพ่อที่ที่แบบชอบมาก่อนถูกไหมฮะ
เคยเล่นมาก่อน
ลูกลูกพาเล่นครับ
เอาลูกชอบลูกพาเล่นเหรอ
เคยเล่น
เอาจริง
แต่ตอนนี้เป็นพ่อพ่อเล่นแล้วครับ
เป็นพ่อเล่นชอบเล่นมาหรือว่ารู้ว่ามี Tamiya มานานหรือยัง
เอ่อ
ไปเดินที่ห้าง
ไปเดินที่ห้างแล้วเจอแล้วก็ลองแข่งแล้วก็ชอบ
ลองแข่งดู
แล้วแล้วก็ได้ที่
แล้วก็ชวนคุณพ่อคุณแม่มาใช่ไหมฮะแล้วที่สำคัญคือรถแข่งชนะโอ้โหสุดยอดเลยมีเพื่อนที่โรงเรียนเล่นด้วยไหมหรือว่ามีใครสนใจอะไรพวกนี้ไหม
อืม มีบางคน
มีบางคนใช่ไหมเราก็เอา Tamiya ไปคุยกับเพื่อนๆนะแล้วเคยแบบไปแข่งที่ไหนมาบ้างไหม
หลายที่เลยครับ
หลายที่เลย
จำไม่ได้
เล่นมาเก้าเดือนแล้วครับ
เล่นมาเก้าเดือนนะเล่นมาเก้าเดือนแล้วก็อันนี้ลงแข่งในรุ่น ดี แม็ก
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะเยี่ยมมากเลยขอบคุณมากจับมือหน่อยเร็ว
ชื่อต่อนะครับ
ชื่อคุณต่อนะคุณต่อวันนี้แรงบันดาลใจ
ครับ ขอบอกกันว่าเด็กๆเนี่ยเราไม่มีโอกาสได้เล่นครับไม่มีโอกาสเลยได้เล่นได้แค่มองเพราะได้ว่าราคารถเงี้ยมันสูงที่บ้านก็แบบไม่ได้ว่าจะมีฐานะอะไรอย่างเงี้ยครับพอตอนเนี้ยเราโตขึ้นสามารถเล่นมันได้สามารถซื้อมันได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เริ่มเล่นมันแบบจริงๆจังๆครับ
ได้แค่มอง ครับ รู้ไหมว่าตัวเองประมาณกี่ขวบตอนนั้น ที่ที่ว่าชื่นชอบรถ
ก็
Tamiya
ประมาณ หกเจ็ด ขวบอะครับก็คือ
หกเจ็ดขวบ
ใช่ก็จะไปยืนดูตามข้างๆรางเห็นเขาเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทันทันพวกรางตามมาบุญคลองอะไรอย่างนี้ไหม
อาจจะเป็นรางตีลังกาสมัยก่อนเลยจะรถจะเป็นรถก้างตีลังกาอะไรอย่างเงี้ยครับอ่าใช่ประมาณอย่างนั้นเลยครับ feel ประมาณอย่างนั้นเลยซึ่งเราไม่มีโอกาสได้เล่นเลยไม่มีโอกาสเพราะที่บ้านไม่สนับสนุนให้เล่นอย่างนี้อยู่แล้วแล้วเมื่อก่อนเนี่ยมันค่อนข้างที่แบบมีราคาเหมือนกัน
แพงแพง
ใช่เราเป็นเด็กเนี่ยเราไม่สามารถเลยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วจับพลัดจับผลูยังไงมาได้แชมป์แบบว่า <laughs> ระดับเอเชีย
ก็เริ่มต้นนะผมก็จะเล่นในรุ่นของ standard ครับ standard ก็จะเป็นรถแบบอย่างเงี้ยธรรมดา standard
ครับ ครับ standard นะฮะ
ใช่ครับจะเป็นรถ standard class standard มาก่อนก็เล่น standard อยู่ประมาณปีกว่าๆปีครึ่งอะครับเริ่มเปลี่ยนตัวเองเอ้ยอยากจะเล่นในรุ่นที่เร็วขึ้นก็เลยเปลี่ยนมา Japan Cup ก็คือลักษณะอย่างเงี้ยครับอ่าก็คือเรียกว่า Japan Cup
ครับ
ส่วนคันนี้ก็จะเป็นรถแฝดของคันที่ได้อันดับสาม
ครับ
Asia Challenge ล่าสุดจะเหมือนกันแต่ต่างกันแค่ตัว body ด้านบนแค่นั้นนะครับ
ตอนที่ไปแข่งเอเชียนี่ที่ไหนอะครับ
Asia Challenge final ล่าสุดก็คือที่ห้างแฟชั่นไอแลนด์เนี่ยครับ
แฟชั่นไอแลนด์เหมือนผมจะไปนะตอนนั้นน่ะถ้าจำไม่ผิด
อ่าก็จะมีประมาณเก้าประเทศนะครับที่มาแข่งขันกัน
เก้าประเทศ
สิงคโปร์ฟิลิปปินส์อินโดไต้หวันจีนฮ่องกงเกาหลี
เออ เออ ครับ อ๋อ
อ่าล่าสุดถ้าที่จำได้นะ
อะไรประมาณนั้น
ใช่ครับ ทุกประเทศก็จะมีการ
แข่ง
qualify เพื่อหาตัวแทนนะครับ เพื่อมาแข่งขัน final ที่ประเทศไทยปีล่าสุด
รู้สึกแบบตื่นเต้นหรือว่าอะไรไหม
ถามว่าตื่นเต้นไหมตื่นเต้นมากครับมากๆเลยเพราะเป็นการเข้าร่วมแข่งขันครั้งแรกที่เข้าเข้ารายการแบบใหญ่ระดับประเทศอย่างเงี้ยครับ
อ๋ออ๋ออ๋อแล้วของเราต้องต้องชิงแชมป์กันก่อนไหม
เหมือนกันครับประเทศไทยก็หาโควต้าเหมือนกันครับเพื่อหาตัวแทนเหมือนกัน
อ๋อแสดงว่าเราอยู่ๆไม่ใช่ว่าจะไปแข่งรุ่นเอเชียได้เลย
ไม่ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อคือต้องเราต้องได้แชมป์เขาเขา
แต่ละประใช่ครับแต่ประเทศหาตัวแทนมา
เออ ตัวแทนนี่คือประเทศหนึ่งมีกี่คนครับประมาณ
เอ่อทุกประเทศมาก็คือสิบถึงสิบห้าคนครับ
สิบถึงสิบห้าคน
ใช่ครับ
เรียกว่าเป็นแนวแนว top ของประเทศนั้นๆ
ใช่ใช่ครับปีนี้ประเทศไทยเป็นหนึ่งสองสามเป็นคนไทยทั้งหมดเลยครับ
หนึ่งสองสามคนไทยทั้งหมด
ใช่ครับ
นั่นคือไม่คาดคิดว่า Tamiya ในสมัยก่อนจะมาไกลได้ถึงขนาดนี้
ถูกต้องครับใช่เลยครับ
ครับแต่ก่อนเป็นความทรงจำของเด็กยุคเก้าสิบเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ Final Go to Japan เพื่อหาตัวแทนประเทศไทยไปแข่งขัน
ครับ
World Challenge ที่ประเทศญี่ปุ่นครับ
อ๋อครับ
งานใหญ่ครับ
ไม่ได้แข่งที่ไทยแล้ว
ทีนี้ Go to Japan แล้วครับ หาโควต้าประเทศไทยเนี่ย Go to Japan ทั้งหมดหกคนหกคนใช่ครับ
หกคนเท่านั้น พร้อมไหมอยากไปไหมครับ
แต่ว่าอยากไปไหมก็ก็ทำให้เต็มที่อะครับ แต่ว่าไม่รู้ผลมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม โอ้ โอ้คือถ้าได้ไป Japan นี่คือเป็นแหล่งกำเนิดเลยของ Tamiya
ถือว่าเป็นความฝันสูงสุดของคนเล่นเลยนะครับ
ครับผม
World Championship เนี่ยครับเราไปรายการใหญ่มาก
ครับแล้วก็เป็นจุดที่คน Japan ให้ความสนใจในที่จุดเริ่มต้นของตรงนั้น
ใช่ครับ
นะครับแล้วถ้ายิ่งประเทศไทยเราไปได้แชมป์นี่นั่นนะทุกคนโอ้โห
จะถือว่าแบบ
เรียกว่าเป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งเลยนะอืม
ใช่ครับ ก็คือเหมือนกันก็มาจากทั่วโลกนะครับ มาแข่งที่เล่น Tamiya มารายการนี้ World Championship เนี่ยครับ
World Championship
ใช่ครับ
เรียกว่ามาไกลมากนะเออมาไกลมากก็คือจุดเริ่มต้นมาจากการ์ตูนก่อนเลย
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
อันนี้อันนี้ได้ดูอ่า
นักซิ่งหลายฟ้า
ต้องเที่ยวไฟฟ้าไอยานโยคุรุ
ใช่ครับ
คือสมัยตั้งแต่เป็นแบบไม้ฮอกกี้
โอ้นั้นไม้ฮอกกี้เลยนะครับ นานมาก
มันมีไหมแข่งแบบไม้ฮอกกี้เนี่ย
เอ่อถ้าที่มีตอนนี้ก็มีแค่อินโดนีเซียเล่นอยู่ครับ
จริงป่ะฮะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวนะ Tamiya ไม้ฮอกกี้นะ
ใช่อินโดนีเซียมีเล่นอยู่ครับ
เขาเล่นยังไงอ่ะ
ก็เล่นมาถนนอย่างเงี้ยตามสวนสาธารณะมีไม้อันนึงก็ถ่ายไปลากไปลากไปอย่างเงี้ยเท่าที่เห็นนะครับ
ไม่เคยเห็นเลย
อินโดนีเซียมีเล่นอยู่ครับ
เออเออแล้วเขาเขาเล่นกันแล้วรถไม่พังเหรอแบบว่าไปวิ่ง
ไม่ไม่ไม่พังนะครับ คือไม่ได้ความเร็วมากเพื่อแบบสามารถวิ่งตามได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋ออินโดนีเซียก็คือเล่นเหมือนการ์ตูน
ใช่ยังมียังมีเป็นคลาสนั้นอยู่ครับ
เออแต่ประเทศไทยเราไม่มีนะ
ไม่มีไม่มีประเทศไทยก็จะมีอยู่ตอนนี้ก็มีเป็น Open Class Stock Class Standard
ครับ อ๋อ
ประมาณนั้นนะครับ
โอ้ก็คือเป็นรุ่นยอดนิยมซึ่งเป็นรุ่นที่เป็นสากล
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็เวลาเล่นชนะเราก็ไปแข่งระดับ world ระดับเอเชียได้
ใช่ครับ
วันนี้นะครับก็ถือว่า complete แล้วสำหรับการมาสนามแข่งนะครับอันนี้เป็นทัวร์นาเมนต์ซึ่งเป็นทัวร์นาเมนต์ย่อยนะครับไม่ได้ใหญ่แต่ว่าวันนี้เราให้มาเห็นภาพความสนุกสนานนะครับของการแข่งขัน Tamiya ซึ่งเป็นอดีตวันวานของพวกเรานะคือวันนี้ผมค่อนข้างจะมา advance นิดนึงการสัมภาษณ์นะครับของแชมป์เอเชียแล้วก็รองแชมป์เอเชียด้วยซึ่งวันนี้มารวมตัวกันอยู่ที่นี่นะครับซึ่งเป็นอะไรที่พิเศษมากนะครับจะมีการจัดการแข่งขันนะในอนาคตเพื่อที่จะชิงแชมป์ World Cup นะครับเพื่อที่จะไปแข่งที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับเป็นยังไงเดี๋ยวเราต้องไปติดตามกันดูด้วยนะครับเอาล่ะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสำหรับสนามราง Tamiya นะครับ อาร์ ซี Addict นะครับเลียบด่วนนะครับขอตัวลาแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย โอ้โหโคตรเร็ว โอ้
เลนหนึ่งเลนสองครับ